ส่วนเรื่องของพระภิกษุสงฆ์ นะครับเรื่องนี้เนี่ยใครที่ได้ยินข่าวก็ตกอกตกใจด้วยกันทั้งนั้นล่ะครับจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาทั้งคนธรรมดาหรือคนดังและในขณะเดียวกันคนที่ติดตามอยู่ในโลกออนไลน์พระสายวิปัสสนามามีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองและล่าสุดกลายเป็นเรื่องของการเสพเมถุนนะครับคุณผู้ชมครับ มันก็เลยเป็นเรื่องที่กระทบกระเทือนต่อความรู้สึกของชาวพุทธเรื่องนี้เป็นเรื่องของตัวบุคคลไม่ใช่เรื่องเกี่ยวข้องกับศาสนาเป็นเรื่องของคน นะครับเป็นเรื่องของคนที่ทำผิดศาสนาไม่เสื่อมคนที่เสื่อมก็คือคนที่เอาผ้าเหลืองมาห่มกายนั่นแหละครับที่เห็นเดินนั่นคือนายคมหรือพระคมที่เคยมีชื่อเสียงลูกศิษย์ลูกหากราบไหว้มาก่อนหน้านี้สอนคนให้เป็นอย่างนั้นให้เป็นอย่างนี้ให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้แต่ท้ายที่สุดตนเองก็ไม่สามารถที่จะลดละ กิเลสได้ท้ายที่สุดเป็นเหยื่อของกามนะครับกามก็คือความต้องการอยากได้อยากมีอยากเป็นนะครับและกามที่เป็นตัณหาทั้งหลายที่คนมาบวชต้องลดกามพวกนี้ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ล่าสุดเนี่ยทาง พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ท่านพูดถึงความคืบหน้าของอดีตพระคมนะครับ พนักงานสอบสวนได้ส่งสารฝากขังผลัดแรกครับเมื่อที่ภาพเมื่อเห็นสักครู่นี้นะครับถ้าไปที่ภาพเมื่อสักครู่นี้พนักงานสอบสวนได้นำตัวส่งสารฝากขังผลัดแรกจากการขยายผลการตรวจค้นวัดเมื่อวานนี้วันที่ 7 พฤษภาคมพบทองคำแท่งจำนวนหนึ่งมูลค่า 19 ล้านนะครับ นะเอาทองขึ้นมาเห็นเลยครับ พบทองคำแท่ง 19 ล้านบาท นะครับคือเป็นจำนวนเงินเนี่ยเนาะไม่ใช่จำนวนบาท นะครับบาททองบาทเงินนะครับ19 ล้านบาทพร้อมเงินสด 80 ล้านถูกฝังดินไว้ที่ภูเขา หลังวัดครับ นะฝังดินเอาไว้ ส่วนวันก่อนที่พบเงินสดที่พบในบ้านของน้องสาวของนายคมเนี่ย51 ล้านอันนี้นี่ที่พบที่ขุดฝังไว้หลังวัดเนี่ยนะครับ วันก่อนพบที่บ้านน้องสาว51 ล้านบาทเงินในบัญชี70 ล้าน รวมตอนนี้ทรัพย์สินที่พบ ในบ้านของน้องสาวนายคม นะครับแล้วก็เงินในบัญชี70 ล้านนะครับบวกกับที่ไปฝังดินไว้ทั้งทองคำและเงินสดวันนี้ นะครับถ้าเอาทองคำ19 ล้านบวกกับเงินสดเนี่ยมันก็99 ล้านนะเนาะ นะครับรวมแล้วเนี่ย300 กว่าล้านนะครับที่ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับได้รวบรวมเจอทรัพย์ในขณะนี้300 กว่าล้าน นะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังต้องมีการสืบค้นต่อไปเพราะวัดดังกล่าวนั้นมีบัญชีทั้งหมด6เล่มนะครับหากอดีตพระคมบริสุทธิ์ใจจริงควรนำทรัพย์สินเข้าบัญชีวัดทั้งหมด นะครับแต่ปรากฏว่านั่นแหละครับเอาไปเก็บไว้บ้านน้องสาวเอาไปฝังดินไว้ไปอะไรยังไงไว้ ส่วนเรื่องของการเสพเมถุนของอดีตพระคมพบข้อมูลว่ามีการเสพเมถุนมาตั้งแต่สมัยเรียนปริยัติ นักธรรม นะครับไม่ใช่เพิ่งเป็นนี่บอกว่าเป็นมานานนะครับมีทั้งพระมีฆราวาสหมายถึงว่าที่ได้มีลักษณะของการเสพเมถุน นะครับซึ่งมีลักษณะของเป็น LGBT นะครับซึ่งท่านบอกว่าไม่ผิดอาจจะเป็น LGBT นี่ไม่ผิดแต่ว่าเมื่อครองสมณสงฆ์สมณเพศเนี่ยไม่ควรที่จะมีพฤติกรรมอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ คนที่เป็นลูกศิษย์เคารพนับถือนะครับเศร้าครับเศร้าเลยครับคุณผู้ชมครับว่าไม่คิดว่าท่านที่พูดดีสอนดีหน้าตาก็ดีเป็นพระหนุ่มด้วยครับจะมีพฤติกรรมอย่างนี้ไปได้ ยังมีคนที่ไม่เชื่อนะครับ ถ้าฟังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพูดเนี่ยนะผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพูดเนี่ยยังมีคนที่เป็นลูกศิษย์ นะครับที่ยังไม่เชื่อว่ามันจะเป็นจริงตามข้อกล่าวหา จนกระทั่งผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่า นี่คือสิ่งที่เจ้าตัวทั้งรับสารภาพและเงินของกลางที่พบ ถ้าไม่จริงเจ้าหน้าที่ตำรวจจะไปเอาทองจะไปเอาเงินที่ไหนมาแถลงข่าวให้เห็นอย่างนี้ครับ อันนี้คนก็ยังว่าแล้วครับพอศรัทธาแล้วเนี่ยความศรัทธาอยู่เหนือเหตุผล ความเลื่อมใสศรัทธาอยู่เหนือเหตุผล นะครับ ผมว่าวันนี้อาจจะต้องกลับมา ตั้งคำถาม นะครับจริงๆผมนี่ผ่านการบวชมาแล้วก็รู้ว่าตอนที่เป็นพระเนี่ยระหว่างเงินที่เป็นปัจจัยที่ชาวบ้านใส่บาตรเนี่ยใส่ซองแล้วใส่บาตรกับอาหาร นะครับที่ไปบิณฑบาตมาเนี่ย ก็รับรู้ได้ว่ามีพระจำนวนไม่น้อยนะครับที่ต้องการปัจจัยที่เป็นเงินมากกว่าอาหารนะครับ เลือกที่จะเอาปัจจัยมากกว่าที่จะเอาอาหาร นะครับในขณะเดียวกันชาวบ้านเองก็ควรจะต้อง ถวายอาหารมากกว่าที่จะถวายปัจจัยนะ เพราะเมื่อไหร่ที่เราเอาความสะดวกของชาวพุทธในปัจจุบันศรัทธามากบริจาคมากถวายเงินมาก ท้ายที่สุดเงินมันก็คืออสรพิษอย่างที่พระท่านว่านั่นแหละครับมันก็ฉกเอาในเมื่อเกิดความโลภอะครับ นะครับพอมีมากเข้ามากเข้าเงินมันก็ทำอะไรได้หลายๆอย่างก็ไปกระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นะครับเพราะฉะนั้นเราชาวพุทธ ยังจะต้องถวายเงินให้กับพระอยู่ไหม นะครับพระยังจะต้องรับเงินเราบวชพระเพื่อตัดกิเลสเพื่อตัดตัณหาทั้งหลายทั้งปวงเพื่อที่จะแสวงหาความสงบ และท้ายที่สุดเนี่ยญาติโยมก็มาศรัทธาเพราะความสงบความปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของท่านความศรัทธาของญาติโยมก็เลยเอาเงินไปให้ไปถวาย ซึ่งอันนี้ผมก็เรียนย้ำมาโดยตลอดนะครับว่าการจะถวายเงินนะครับให้กับพระ ให้กับวัดให้กับมูลนิธิจงดูดีๆครับคุณผู้ชมครับถ้าเราเอาเงินถวายพระ เงินนั้นจะเป็นของพระ ถ้าเราเอาเงินถวายวัดเงินนั้นจะต้องเข้าบัญชีวัด แต่ถ้าเราเอาเงินเข้ามูลนิธิของวัด เงินนั้นอาจจะไม่ใช่ของวัดอาจจะไม่ใช่ของพระแต่เป็นของมูลนิธิ ซึ่งบางทีวัดใหญ่ๆจะมีมูลนิธิและมูลนิธิเนี่ยจะไปซื้อที่ดิน พอซื้อที่ดินญาติโยมทำบุญมาก็กลายเป็นว่าเอาเงินนั้นไปเข้ามูลนิธิและมูลนิธิไปซื้อที่ดินและสุดท้ายมูลนิธิก็จำหน่ายจ่ายโอนที่ดินนั้นได้ นะครับซึ่งเกิดขึ้นในหลายจังหวัดทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นถ้าจะบริจาคให้วัดต้องใส่ชื่อวัดและควรจะต้องมี ใบอนุโมทนาบัตรด้วยทุกครั้งแล้วคนที่ไปทำบุญ 1,000 บาทขอออกใบโมทนาบัตร 5,000 บาทอย่างนี้ก็ต้องเลิกครับ และพระก็ต้องไม่สนับสนุนให้คนไปทำบุญโกงด้วยครับมาโกงเอาใบโมทนาบัตรมาโกงภาษี อันนี้ครับมันส่อก็ต้องปรับร่วมมือกันทุกฝ่ายนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะทำนองนี้อีกนะครับเพื่อรักษาพระดีให้ท่านเป็นพระต่อไปเราญาติโยมก็อย่าไปทำให้ท่านต้องมีปัญหาจากความโลภที่เกิดขึ้นจากเงินทองนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ